สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน อาทิตย์ที่ 17 สิงหาคม 2025 วันนี้ Fear and Greed Index 64 จากวันนี้ 56 สัปดาห์นี้สิ่งที่เราต้องจับตาอย่างแรกเลย วันพฤหัสบดีที่ 21 สิงหาคม 1 นาฬิกาเวลาไทย หรือหลังเที่ยงคืนวันพุธ FOMC Minutes นะครับFOMC Minutes เป็นการเปิดข้อมูลการประชุม FOMC รอบที่แล้วของกรกฎาคม ว่าในองค์ประชุมเนี่ยมีใครมองยังไง มีใคร เห็นต่าง มีใครอยากให้ขึ้นดอก มีใครอยากให้ลดดอก นักลงทุนใช้ FOMC Minutes เป็นการประเมินทิศทางว่า FOMC รอบหน้าจะเป็นยังไง นโยบายเฟด 1 2 3 4 อะไรจะเกิดขึ้น นะครับ ทีนี้ สำคัญสุดเหนือสิ่งอื่นใด 21 ถึง 23 สิงหาคม Jackson Hole Symposium นี่คือ บอลโลกของวงการการเงิน เพราะ ธนาคารกลางสหรัฐ ผู้ว่าการธนาคารกลางทั้งประเทศ รวมถึงผู้ว่าการแบงก์ชาติจากทั่วโลก มาหมด นะปีที่แล้วของไทยก็ไป รัฐมนตรีคลัง จากหลายประเทศทั่วโลกรัฐมนตรีพาณิชย์จากหลายประเทศมาหมด นักวิเคราะห์ นักวิชาการ ศาสตราจารย์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ intern economic มาหมด นะครับ หัวข้อของปีนี้เป็นหัวข้อ Labor Markets in Transition Demographics Productivity and Macroeconomic Policy แค่ชื่อก็หมดไปครึ่งวันแล้วนะครับ ตลาดแรงงานในยุคที่กำลังมีการเปลี่ยนผ่าน โครงสร้างของประชากร ผลิตภาพแรงงานและนโยบายภาพรวมเศรษฐกิจ โครงการหรือโครงสร้างตลาดแรงงานเนี่ยเพื่อน เขาบอกว่า ประชากร สูงอายุเพิ่มขึ้น คนหนุ่มสาวน้อยลง มีการย้ายถิ่นฐานมากขึ้น ประกอบกับ ผลิตภาพแรงงานที่ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพที่มากขึ้นเนี่ย นโยบายรัฐ <coughs> จะใช้เครื่องมืออะไร เช่น ดอกเบี้ย ภาษี การใช้จ่าย เพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ นั่นคือ topic ของปีนี้ นะครับ และเป็น topic ที่น่าจับตามากเพราะอะไร AI เปลี่ยนโลก หลายคนอาจจะมองว่าอีกนานกว่า AI จะเปลี่ยน แต่เพื่อนๆนึกภาพ ถ้ามันมีการอัปเดต แบบ AI 10.0 ข้ามคืนแล้วแบบ สิ่งที่ใช้ 10 คนในการทำงานใช้แค่ 3 คนเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้น นึกภาพ บริษัทที่มีพนักงาน100คน แต่พอมันมีระบบใหม่เข้ามา มันใช้แค่ 30 คน อีก 70 คนนะสมมุติ 70 คนเนี่ย เสียภาษีให้รัฐ ปีละพันต่อคน 70 คูณพันเท่ากับ 70,000 รัฐขาดรายได้ 70,000 จากแค่บริษัทเล็กๆบริษัทเดียว เงินที่จะต้องเอาไป จ่ายทหารจ่าย ตำรวจซ่อมถนน เปิดไฟสวนสาธารณะนู่นนั่นนี่เนี่ยใครจะจ่าย โรงงานจะต้องควักกระเป๋าหรือเปล่าในเมื่อคุณเอา AI เข้ามาแทนคน ตรงเนี้ยเป็นอะไรที่ต้องจับตาเป็นการประชุมที่ ผมว่า มันจะเปลี่ยนมุมมอง เรื่องของ AI เยอะมาก นะครับ ลุงเจริญจะพูด วันศุกร์ที่ 22 สิงหาคม 10 นาฬิกา Eastern Time เวลาไทยคือวันศุกร์ 3 ทุ่ม นะครับถ้าคุณจำไม่ได้เลยคลิปนี้ผมพูดอะไรเนี่ยวันศุกร์ 3 ทุ่มเวลาไทย ลุงเจริญ กล่าว Keynote Speech ลุงเจริญประโยคเดียวอาจจะเขียวทั้งกระดานหรือแดงทั้งกระดาน คำพูดลุงเจริญ อาจจะเปลี่ยนจาก มาม่าเป็นพิซซ่าฮัท คนที่เทรดฟิวเจอร์อาจจะเปลี่ยนบ้านเป็นฮัทก็ได้ ต้องระวัง นะครับ สัปดาห์หน้า มีผลประกอบการหุ้นค้าปลีกสหรัฐอเมริกาเยอะมาก ทั้ง Walmart Target Home Depot Lowe's Ross แล้วก็อีกหลายบริษัท ตรงเนี้ย ก็เป็นอะไรที่ขยับตลาดเพราะอะไร ผลประกอบการค้าปลีกเนี่ย มันจะชี้ถึง demand ของผู้บริโภคนะผู้บริโภคจับจ่ายใช้สอยเป็นยังไง ฟุ่มเฟือยไหม ซึ่งตอนนี้สหรัฐอเมริกา ภาษีสินค้าก็เพิ่งขึ้นเนี่ย มันจะให้ข้อมูลเยอะมาก นะครับ สหรัฐอเมริกา ประเทศไทยก่อนประเทศไทยเนี่ยล่าสุดมีข่าวมาบอกว่าการใช้บัตรเครดิตน้อยสุดในรอบ12ปี คนไทยรัดเข็มขัดคนไทยไม่อยากเป็นหนี้ไม่ใช้บัตรเครดิต นะ ส่วนสหรัฐอเมริกาเนี่ย หนี้เสียบัตรเครดิต สูงสุดในรอบ14ปีตั้งแต่ปี 2011 bubble กำลังจะระเบิดหรือเปล่านะเป็นอะไรที่ต้องจับตาถ้า bubble ระเบิด คนอาจจะ เทเงินเข้ามาใส่ Bitcoin หรือเปล่า เพื่อนๆทางบ้านคิดยังไงมองไงคอมเมนต์เข้ามาวันนี้คร่าวๆเนื้อๆประมาณนี้นะครับเช่นเคยนะครับการอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม